อุ๊ย สโลแกนที่การประปาบอกว่าน้ำประปาดื่มได้ เพื่อนๆกล้าดื่มกันไหมคะ สวัสดีค่ะกล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเลย สโลแกนของการประปา น้ำประปาดื่มได้ เพื่อนๆล่ะคะกล้าดื่มกันหรือเปล่า บางคนก็ดื่มกันแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่กล้า คลิปนี้กล้วยจะขออธิบายแบบนี้ค่ะ น้ำประปาที่สามารถดื่มได้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเช็คจากเว็บไซต์ของการประปาภูมิภาคค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาในเว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ เราก็กดที่หัวข้อของบริการของกปภ หลังจากนั้นนะคะเลือกพื้นที่น้ำประปาดื่มได้ ตรงนี้นะคะก็จะมีประกาศเลยค่ะ อย่างตอนนี้นะคะประกาศล่าสุดนะคะ พื้นที่น้ำประปาดื่มได้ อยู่ที่ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วเป็นของสาขากบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในเขตอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบจากตรงนี้ได้เลยค่ะ และตามประกาศของกรมอนามัยนะคะ เรื่องเกณฑ์คุณภาพน้ำของน้ำประปาที่ดื่มได้ก็ตามนี้เลยค่ะ หลักๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูที่ความเป็นกรดด่างค่ะ ต้องมีค่าอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง แปดจุดห้า นะคะ แล้วก็ของแข็งละลายน้ำทั้งหมดหรือค่า ที ดี เอส นะคะ จะต้องมีค่าไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกุ้ยก็มั่นใจนะคะว่าน้ำประปาดื่มได้ค่ะ แต่ที่กุ้ยไม่มั่นใจเนี่ยก็คือระบบท่อส่งน้ำค่ะ เพราะว่าบางบ้านนะคะ สร้างก็สร้างมานานแล้ว แล้วก็ระบบส่งน้ำเนี่ยก็ยังเป็นใช้ท่อเหล็กอยู่ หรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ท่อเหล็กนะคะ แต่เนื่องจากว่าการใช้งานมานานเนี่ยก็จะทำให้เกิดตะกอนค่ะ กุ้ยก็เลยสั่งตัวนี้มาค่ะ เครื่องกรองน้ำจาก Philips ซึ่งเครื่องกรองน้ำจาก Philips ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น AWP สามเจ็ดศูนย์สาม แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมีตัวเครื่องกรองน้ำแล้วก็ชุดอุปกรณ์มาให้ ก็ยังมีคู่มือภาษาไทยมาให้อีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีตัวไส้กรองมาให้อยู่แล้วค่ะ อยู่ข้างในตัวนี้นะคะ ไส้กรองที่ซื้อมาใหม่เนี่ยก็จะมีพลาสติกหุ้มอยู่แบบนี้ค่ะ ก่อนใช้เนี่ยก็อย่าลืมแกะก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นกรองทิพย์ไปค่ะและข้างบนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวตั้งเวลาค่ะ เพื่อเตือนให้เราเปลี่ยนไส้กรองนะคะ จะเปลี่ยนไส้กรองเมื่อไหร่นะคะ ให้สังเกตจากตรงจุดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใช้งานหนึ่งคน ใช้งานสองคน ใช้งานสามคนตามจุดเลยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ ว่าถ้าหากว่าเราใช้น้ำที่บ้านหรืออยู่คอนโดแค่คนเดียวนะคะ เวลาที่เราใช้สมมติว่าเราใช้เดือนหนึ่งนะคะ ลูกศรก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราสังเกตตรงจุดตรงนี้นะคะ นี่คือถ้าหากว่าเราใช้งานหนึ่งคน เพราะฉะนั้นเดือนเจ็ดเราก็ควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยู่กันสองคนนะคะ ประมาณเดือนสี่ก็ควรต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าที่บ้านอยู่กันสามคนนะคะ ประมาณเดือนสามก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วค่ะซึ่งแน่นอนค่ะหัวก๊อกแต่ละบ้านเนี่ยก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีหัวก๊อกมาให้เราทั้งหมดค่ะ ห้าแบบด้วยกันนะคะ และส่วนตัวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยใส่หัวก๊อกค่ะ
ขั้นตอนแรกก่อนการติดตั้งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถอดหัวก๊อกที่บ้านออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะถอดหัวก๊อกให้ดูนะว่าถอดออกมาแล้วเนี่ยมีตะกอนหรือเปล่าค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้หัวก๊อกแบบที่มีกรองนะคะ เวลาที่เราใช้น้ำล้างผักหรือว่าซาวข้าวนะคะ ตะกอนพวกนี้ก็จะหล่นลงไปด้วยค่ะ
มาดูกันนะคะ เวลาที่เราเปิดน้ำใส่แก้วค่ะ น้ำที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ น้ำที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอาจจะเห็นว่าใสๆนะคะ แต่เดี๋ยวกล้วยจะ close up ให้เพื่อนๆดูค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะตะกอนต่างๆที่มันออกมาเนี่ยก็อยู่ก้นแก้วเรานี่แหละค่ะ
และตอนนี้นะคะก็เลือกหัวก๊อกที่เหมาะกับก๊อกของบ้านเราค่ะ ก็ใช้มือหมุนเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ตัวช่วยขันนะคะ เพื่อให้ก๊อกแน่นค่ะ
กองที่แกะพลาสติกแล้วนะคะ ก็ประกอบเข้าไปค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ตั้งเวลาการใช้งานตอนนี้เดือนแปดค่ะ แต่ว่าแปดจะเก้าแล้วนะ เราก็มาตรงนี่ค่ะ ตรงระหว่างกลางนะคะแปดและเก้าค่ะ ให้เพื่อนๆบิดวงแหวนตัวนี้นะคะ เขี้ยวจะเปิดออกค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ การติดตั้งของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ตัวเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ เหมาะที่จะใช้เฉพาะจุดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะติดตั้งเองแล้วก็เปลี่ยนเครื่องกรองเอง โดยที่ไม่ต้องง้อช่างเลยค่ะ และตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เวลาใช้งานนะคะ เราก็เปิดน้ำตามปกติเลยค่ะ น้ำที่ออกมาเป็นฝอยอย่างนี้นะคะ ก็คือน้ำประปาที่ออกมาค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมั่นใจว่าน้ำประปาที่บ้านเพื่อนๆดื่มได้นะคะ ก็ให้กดปุ่มตรงนี้ค่ะ น้ำตรงนี้นะคะจะผ่านเครื่องกรองค่ะ เราก็จะสามารถดื่มได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูน้ำที่ผ่านเครื่องกรองกันค่ะ ว่าจะมีตะกอนหลุดออกมาไหม ตะกอนที่เคยมีในแก้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะสำหรับเครื่องกรองน้ำ Philips AWP สามเจ็ดศูนย์สาม นะคะ เหมาะสำหรับกรองน้ำที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ หรือกลิ่นคลอรีน มีตะกอน หรือน้ำเหลืองก็สามารถทำให้น้ำคุณภาพดีขึ้นได้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าน้ำประปาที่ดื่มได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องตรวจสอบจนมั่นใจก่อนแล้วนะคะ ว่าเป็นเขตที่น้ำประปาสามารถดื่มได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้น้ำบาดาลหรือว่าเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ อันนี้คุณก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเอาน้ำไปตรวจก่อนค่ะ แต่ถ้าหากว่าน้ำประปาที่บ้านเพื่อนๆดื่มไม่ได้นะคะ การที่เพื่อนๆติดเครื่องกรองตัวนี้นะคะ น้ำที่กรองออกมาเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาน้ำที่ผ่านเครื่องกรอง Philips ตัวนี้นะคะ ไปล้างผักหรือว่าเอาไปซาวข้าวเพื่อประกอบการทำอาหารได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เครื่องกรอง Philips ตัวนี้ไปใช้นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวกล้วยใส่ไว้ให้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มีอีกสองช่องทางให้ได้ติดต่อกัน และตอนนี้ก็มีอีกสองช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Line Official ค่ะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย